ไม่เห็นรถภาพ อยู่อยู่บ่บัดนี้ อยู่ตรงกลาง อืม
น้อยโพด
มันสั้นบ่ อืมมันหมดแล้ว มันต้องใส่แหว ต้องใส่แหวเลย วิ่งสามตัวก็พอ เนาะ ยังไง
โอนติดเลย
หืม
โอนติดเลย
ครับครับ
ไม่ทานแล้วมันจะนั่นเองมัน
หืม
มันจะเพิ่มแก๊ส
แต่ก็ค่อยๆกินนี้ ตรงตรงไหนมันไม่มีแก๊สตรงไหนไม่มีแก๊ส
บอกคนอื่น
เออ
ลุงบอกคนอื่นแต่เวลาลุงปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดปุ๊ด
อ้าวก็ทนเอาหน่อยแหมทำงานร่วมกันก็ต้อง นะอาหารเราจึงแบ่งปันกันเลย
เออ เนาะ
เวลาผายพวกเจ้าก็ต้องอดอดทนหน่อย
เออเราก็เผาเหมือนกัน
จริงก็ไม่ได้เจตนาหรอกอู้ข้าวต้มใครเนี่ย
เออ ภาษาห่อมา
ปุ๊ หลบแดดหน่อย
หืม เออดึงเข้ามา
โดนแดด
อืม ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
หนึ่งสอง
หนักเลย
อีกนิดหนึ่งสอง
ห้ามตดเด้อ ไม่ใช่ดึงปูดอ้าว
มันทะลุแล้ว
งูมันใหญ่เบิด
เห็นไหม
เอาไปไหม เอา
มันก็
มาดู มาดู
โอ้
อืม
งูมันใหญ่
มันบ่อย ที่ว่ามันทะลุ
อ๋อ
ไม่แวะเลย
ใส่บ่ได้
หืม
ที่เขาจะปลูกเหรอ
เอาแต่สั่งรถมันเยอะ
ใส่น็อตบ่ถึง
อืม
น็อตสั่นรถบ่ไปซื้อน็อตยาวไป
ไม่พอ
น็อตที่มากับมันมีไหม
บ่มี
อยู่ข้างกระจกมันจะมีเปล่าน็อตยิงอ่ะ
มี
มีมี
อยู่ข้างมุมมันต้องมีดิข้างกระจกแต่ละตัวมันต้องมีถุงมันอ่ะดูสิ หาให้ดีออกมางัดดีเขาว่ามันน่าจะมีถุงมันอยู่ถุงน็อต
อันนี้
ถุงน็อตยิงต้องมีดิ โอ้ เออโถ
อืม
โอ้โห
โอ้ขนาดคอยไม่ใช่เจ้าของคนทำเขายังรู้เลยต้องมีมานะ
เอามา เอา
อืม
มันมีหดพุกให้คุณนะ
มาเสียไว้แล้ว
เอากระช่างใหญ่เคยทำประจำไงช่างใหญ่ก็รู้ไง
เฮ้ย กี่วันแล้ววะเนี่ย
เอามาเสีย
ไหนอ๋อแกเอาอุ่นค่ะแกทำเมื่อวาน
เหรอ
จ้าแกอุ่น
อืม
อุ่นแล้วน้ำมันก็จะแฉะนิดนึง
แล้วมันก็จะเปียก เงาอ่ะ
บ่เข้า
ตอนนี้ก็จะใส่หน้าต่างนะคะ
มันมันนอนยิ่งเล็ก
ห้องครัวนะคะใหม่ คุณนายเตรียมค่ะ
หัวเยอะบ่
สวยมากเลยนะสามบานติดกัน
ต้อง ต้องเอา
เปิดมา
โอ้ยหัวแหลม
ตัวน็อต
ก็จะเจอทุ่งนาโล่งนะเย็นสบาย
นะยิ่งไหมอ่ะเนี่ย น็อตยิ่งไหมมันยิ่งเยอะ
ต้องจอมันสอดก่อน
เดี๋ยว
อืม
เมื่อไปซื้อมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไปซื้อปะ
พอใส่คิวไม่เป็น
เอาสองนิ้วมาเลย
เห็นแล้วลืมไปว่ามีอยู่
นี่ได้หัวจอไหม
เอาหมวก มาได้แล้ว
มันต้องได้ไปซื้อไม่ใช่อะไรหรอกต้องไปซื้ออยู่แล้วนี่รถมอเตอร์ไซค์ป่ะพี่วาง ไปซื้อหัวชุบลุงเด้อ เอาบอกสองนิ้วมา
ใช้หัวหมวกใส่
โอ้โมกอ่ะ
อืมดู
ได้แหละ
อืม
ใส่เนี่ยหลายบ่ เราต้องใส่สามบานให้เขาด้วย
เยอะ
โอเค อ๋อ
อันอันเปรี้ยว
ทะลุเปล่า ด้านข้างเหรอยิงข้างข้างอยู่ดิ ไปซื้อตัวยามาเลยพี่ว่าไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปมืดไปไป
เม็ดบอก เออป้าป้า
ซื้อร้านนงนี่ก็ได้
อยู่เนี่ย
ครับ หัวชุบเอาแบบหัวชุบลุงบอกเลยว่าหัว
อยู่เลย มันอยู่แล้วนี่
ใหญ่
มันต้องใส่หลายๆเยอะเพราะว่า ตั้งมันใส่นี่แหละ
เม็ดใหญ่ไง
ตัวนี้มันต้องต่อคู่ตัวนี้มันต้องต่อ
มันต้องใส่ข้างนี่ดิ อืม เอาทั้งทั้งนอนทั้งทั้งใต้ทั้งเทิงนี่ขึ้นนี่
ซึ่งถือกับต้น
มันจึงเทิงใต้นี่
แรงแต่
ไอ้ก็กินได้เยอะก็เดี๋ยวจะไปคั่วให้กินนะ
ดูยัง ว่าแม่ใส่ไปแล้วสู้น้ำบ่ไหลออกแล้วเบิ่งเอา
อันนี้ อันนี้เราต้องซื้อ
คั่วใหม่ๆมันอร่อย
ต้องเอาตามตัวหนังสือ
ไม่ใช่มันจะมีมันจะมีบาร์ของมันอยู่
อ๋อบาร์รับน้ำข้างล่างเหรอ
ปล่อยน้ำเออมันจะมีรูมีร่องมันอยู่
อ่ะถูกแล้วทางนั้น
อีกเยอะเหมือนกันเบิด
มันจะมีรูมันอยู่
เหมือนกันเบิดดูนี่ เหมือนกันเบิดอันนี้มันเป็นบานนี่ดิ มีมุงลวดอยู่ข้างใน
อ๋อมีมุงลวดด้วย
ลองแกะออกเลย
คลิปนี้ประมาณนี้นะ
เลยฉาก มันเป็นรอย
แล้วกาวย่นใส่ก็ได้ เก็บไปแล้วครับเก็บ มาให้ร่องมันด้วย ไม่มีที่ระบายน้ำเลย
แบบนี้นี่นี่ดิ ตัวนี้มันไหลออกเลย มันบ่ให้มันสาดเขา เป็นหล่อง
ทำเหมือนกันเลย
เป็นเหมือนกันเบิด
อืม โอเคเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องล่าง ทางไหนก็ได้ ทางไหนก็ได้เหมือนกัน เออไปได้ไหมเออน่ะ
เอาใช้ตัวตัวอย่าง
เอา ผู้หำใหญ่เนี่ยไหม
แบบนี้แต่ว่ายาวกว่านี้
สองนิ้ว อันนี้หนึ่งนิ้ว
ยาวกว่านี้ก็บ่อยู่
ฮะ
ฮะ
ยาวกว่านี้ก็บ่อยู่หัวมันหน่อย มันลุกเข้าไปเลยบุญ
ก็ต้องหัวใหญ่แบบของเท่านะเอาตัวอย่างมาให้แกดู
นี่เด้อยู่เลย อันนี้อยู่หัวอันนี้นะเดี๋ยวไปเอามาให้
นี่เอาอันนี้ใส่
จะต้องหัวใหญ่อย่างนี้นี่
ใส่เลยก็ได้
ไปใส่แหวนเกินร่องกับอะไรแล้วหัวหน้าเอ้ยเบิ่งกันแหน่เจ้าก็ได้จะเว่าอันนั้น
เดี๋ยวเอามาให้
ใจเย็นทำของพวกนี้ไม่ต้องรีบหรอกค่อยไม่ได้ให้พารีบแล้ว
เออ
ประตูห้องน้ำน่ะบอกให้มืดใส่พระเจ้าสองคนน่ะสองมือแหละ ประตูห้องน้ำมันคือเก่า เขาไปอยู่สองมือนะ
วันนี้ไม่ได้ยินมันว่าเผื่อนะ
โอ้
มีสมอยอยู่เนาะ ถ้ามันไม่ได้ชวนเนาะ
นี่ถ้าเอาไปหัวชุบเอาหัวแว่แบบนี้นี่แบบนี้ได้นี่
ไปด้วย
เวลาใส่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันจะประกบตัวล่างเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวปิดตัวนี้เนี่ยมันจะเข้าไปยึดตัวนู้น เวลายิงมันจะเข้ามายึดตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยมันคนละชั้นเห็นไหมเนี่ย เวลาใส่จะต้องมีตัวนี้รับเนี่ยมัน หัวแว่ตัวนี้วับรับเนี่ยมัน ต้องเล็กเล็กมันต้องเจาะพื้นที่เป็นยังไม่มีรูนี่มันคว้านไปแล้วนี่ไง ต้องมีแว่ทำนี่นะแว่ใหญ่ทำนี่ ทดไปเลยเนี่ยป่ะ แต่มันจะทะลุรูนี้เข้าไปเห็นไหมนี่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 เข้าไปได้เนี่ยเอาไปอย่างนี้บ้างเนี่ยเอาไป เอายาวสองนิ้วเลย สองนิ้วหรือนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งก็ได้ เอาถุงหนึ่งไหม
สองนิ้วเลย
กี่บาทหรอเอา ปานนงเด้อ
สองนิ้วเลย
เอาจอเหล็กเด้อ
แบบนี้แหละ
แมนจอเหล็กอย่างนี้แหละ เอาเผื่อขาดเผื่อเหลือนี่มอเตอร์ไซค์นี่ ไม่ต้องขี่ก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย ไม่ต้องขี่รถเจ้าเด้
ไม่ได้ทำหมวกกันน็อก
โอ้ยนะบัไดเรียนเขาเมืองสกลแล้วนะ
ต้องถามว่าจะหมวกกันน็อก
ไม่ต้องซื้อ
มันที่จะกูบ่
ฮะ มันมันก็ได้แล้วมั้ง มันสั่นก็แล้วมั้ง
นี่เห็นนี่มันติดซื่อๆเนี่ย
มันทะลุบ่ล่ะ
ทะลุ ว่าทะลุแล้วมันอยู่เลย
เอาทะลุไม่ต้องพี่ ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องไปซื้อแล้ว
เอานิ้วได้อยู่เอานิ้วก็ได้
เป็นหลายตัว
นิ้วนึงก็ได้ นี่พอดีเราก็ต้องหาหมวกกันน็อก เอา ตัดใส่ทั้งคางอีก
เอาคืนลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว จะพายกมันเป็นร่องต้องเอาปูนเข้มใส่ตัวนี้กัน
บอกยกขึ้นยิงหุกก่อน นั่นน่ะยิงหุกก่อนน่ะใส่ ลอง ยกขึ้นหาระดับกัน
แกะออกกระดาษกระเดิดนั่น
ขึ้นมาแกะ
เอามาตู้ชิ
ต้องเอาอันนั่งร้านมันมา
เออยกนั่งร้านมาตัวหนึ่ง
นี่มันเป็นใจกลางสองหาไปเลยวะ
นะ ไม่เจอ
ใจกลางมันบัด
เนอะจะเหลือเลยก็มีขีดเตือน พอขีดกะ มันก็ยกเบิ่งนะ
เดี๋ยวไปแล้วคุณ
เอาลงก่อนเอาลงก่อน ลงก่อน ไปยกนั่งร้านมาไป ยกนั่งร้านมาเลย เอาไม้ออกแล้วยกนั่งร้านมา
นี่มา